สถานการณ์โควิดจังซี่ นักเรียนก็ต้องเรียนออนไลน์ เลยต้องเฮ็ดโต๊ะนักเรียนพอให้ได้นั่งเขียนซะละล่ะ สำบายดีอยู่ดีมีแฮงครับ มื้อนี้ปัญญาพาเลาะสิพามา DIY หรือออกแบบนะครับ โต๊ะนักเรียนแบบง่ายๆ โดยใช้เศษวัสดุเหลือใช้จากการก่อสร้างนะครับ ซึ่งเนี่ยครับ ข้างล่างก็เป็นโต๊ะพลาสติกที่ชำรุดแล้วนะครับ ที่แทบสิบ่ได้ใช้แล้ว แต่ขายังดีอยู่ เฮาก็เลยนำมาประยุกต์ใช้ครับ โดยเฮ็ดง่ายๆครับ ก็ตัดไม้ให้ได้ขนาด แล้วก็ยึดน็อตในมุมประมาณมุมละ 2 ตัวก็พอนะครับ เนี่ยครับ ผมก็ใส่น็อตตะปูเกลียวยึดนะครับ ประมาณฝั่งละ 3 ตัว แล้วก็ใส่หินเจียนะครับ ในการใส่ใบขัดนะครับ ขัดหัวน็อตออกให้เสมอกับแผ่นไม้กระดานไม้อัดนะครับ แล้วก็ขัดขอบของไม้อัดนะครับ ให้มันเรียบเนาะ ให้มันบ่ขูดแขนนะครับ เวลาเฮานั่งเขียน เวลาเฮาใช้งานครับ อันนี้หัวน็อตนี่เฮาก็สิขัดออกให้มันได้เสมอกับไม้เลยนะครับ บ่ให้มันกีดขวาง เพราะว่าจริงๆ คันถ้าข้างล่างตัวยึดเฮาบ่แม่นพลาสติก เฮาก็สิยึดน็อตลงให้ได้จำกว่านี้ แต่ว่าอันนี้มันเป็นพลาสติกก็เลยยึดได้บ่จำนะครับ ก็เลยต้องเจียออก ตัวนี้ก็เป็นขั้นตอนในการขัดหน้านะครับ ใส่ใบขัดหน้าเพื่อที่สิให้มันมอน ให้มันเกลี้ยงนะครับ ให้มันบ่หยามือนะครับ สำหรับที่ใช้งานได้แบบสะดวกสบาย แล้วก็สวยงามนำนะครับ นี่เฮาก็ถึงขั้นตอนขัดแล้วครับ เนี่ยแข็งแรงดีนะครับ เบิ่งครับ นี่โยกก็บ่เป็นหยังนะครับ ถือว่าเป็นโต๊ะเขียนหนังสือหรือวางกับข้าวกับน้ำได้เลยนะครับ ข้างล่างก็สิเป็นเศษวัสดุหรือเศษโต๊ะเก่านะครับ โต๊ะพลาสติกเก่าเนี่ยครับ อันนี้คือเศษไม้ที่เฮาเหลือจากงานก่อสร้างนะครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งว่าเฮาเอาใส่หยังได้แน่เนาะ เป็นเศษไม้อัดนะครับ ที่เฮาเอามาเฮ็ดห้องเนี่ยครับ อันนี้คือห้องที่เฮาเฮ็ดจากไม้อัด เป็นลายแบบใหม่นะครับ นี่คือเศษคือกันนะครับ ที่ผมกำลังชี้ให้เบิ่งอยู่นี่ ก็เป็นเศษที่ตัดออกจากห้องที่เฮาวัดเรียบร้อยแล้ว แล้วเฮาก็มาเอาขึ้นมาประยุกต์นะครับ หรือว่าออกแบบนิดนึง มันก็สิได้ลวดลายออกมาจังซี่นะครับ ก็ถือว่าสวยงาม แล้วก็ใช้เศษไม้ที่เหลือให้เป็นประโยชน์นำ อันนี้คือที่มาของแผ่นไม้นะครับ เดี๋ยวเฮาสินำไปให้กับลูกๆนะครับ ที่กำลังเรียนหนังสืออยู่ ต้องการโต๊ะ ก็เฮ็ดให้แบบด่วนๆเลยนะครับ เพราะว่ามีเศษไม้อยู่พอดี เพิ่งเฮ็ดห้องให้พ่อกับแม่เสร็จเรียบร้อย ก็เหลือเศษไม้อยู่แผ่นกระดานอยู่แผ่นหนึ่ง เศษไม้อัด อันนี้ก็ถือว่า เข้ากับสถานการณ์นะครับรวดเร็วทันใจ ลูกสาวคุณฟ้าใสว่า พ่อหนูอยากได้โต๊ะหมู่มาเรียนนำมาเรียนออนไลน์นำบ่มีหม่องเขียนหนังสือเมบเขียนนะครับก็ถือว่า เข้ากับสถานการณ์แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับแล้วก็ เป็นการประยุกต์ใช้ของที่เหลือใช้แล้วนำนะครับก็ถือว่าเป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับนำมาเล่าสู่กันฟังแลกเปลี่ยนความรู้นำกันนะครับกับปัญญาพาเลาะสละลา
ปัญญาพาเลาะสละลา